อันนี้เลยเหรอ วันนี้ป้าตื่นสายหนูไปดูป้าดิเขาตื่นยังดูดิเขาไม่สบายเปล่าเขานอนนิ่งเลย เรียกเขาดิ เนี่ยเขานอนนิ่งเลยไม่ใช่เรียกแม่เรียกป้าเรียกแม่ เรียกป้าดิ เขานอนนิ่งเลยเขาไม่สบายเปล่า ฮะ ดูดิ เอาละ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  เอาละเอาละ หนูลงพร้อมป้าเลยนะ นะแม่มัดตูดให้นะ นะ แม่ปวดอึเข้าใจไหมคะหนูลงพร้อมป้าเลย เข้าใจปะ นะ นะแล้วค่อยว่ากันนะ อืม อืม โอเคนะ อืม นั่นไง อีกข้างหนึ่งอ่ะ อ่ะอ่ะข้างนี้ ข้างนี้ อ่ะอรุณสวัสดิ์อันนี้อ่ะ good morning เออ good morning ข้างนี้ อืม อืม ก้นให้นะไปพร้อมป้าเลยนะ นะแม่มัดก้นเลย เอาสิอ่ะเอาลงไปเออไปเลย รอลูกด้วยป้า อ้าว อะไร มาเห่าอะไร ก็ลงไปแล้วลงมาพร้อมปลาแล้วอะไรอีกแล้วข้าวก็กินแล้วนี่ เออยังไงลงมาอ้าวจะเอาตัวไหนขึ้นไปเร็วลิ้นห้อยแล้วไปเร็วไป อาฉี่ก่อนก็ฉี่ ไปฉี่ก่อนก็ได้ไปไปเร็วพาไปส่งห้องแอร์แล้วเร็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 วไปสิ น่ะงั้นแม่ไปนะ เอามาตึงตัวเลือกมาของตัวเองอ่ะ เออไปเลย ร้อนจะตายแล้วเนี่ยพอไม่ต้อนขึ้นก็ ยืนหอบแต่ว่าไม่เดิน อ้าวไป ความข้างนอกกับความข้างในต่างกันมากเลยทุกคนอันนี้ห้องเนี้ยนะขนาดไม่ได้เปิดอะไรนะยังเย็นเลยไปไม่ต้องเช็คคลังอ่ะ ไม่ต้องเช็ค ไปเลย จะเช็คอะไรนักหนา ฮะไป ไป อยู่ครบหมดแล้วไม่แจกใครแล้วไป เออไม่แจกใครแล้ว <laughs> ทวงทรัพย์สินทวงทรัพย์สิน แม่ มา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  ไม่ไม่ซักผ้าไม่ซักผ้าเชิญ ไป หนูหอบมาเลยเหรอป้าเอาขึ้นบ้านเร็วนี่กี่โมงอ๋อหกโมงสิบป้าบอกข้างล่างร้อนอีกแล้วอ่ะหนูไปนั่งแล้วให้แม่เช็ดตัวนะนั่งตรงไหนนั่งรอตรงไหนเช็ดตัวก่อน เก่งมาก ชมว่าเก่งมากดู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 ให้แม่เช็ดตัวก่อนได้ไหมเช็ดตัวก่อนได้ไหม แน่ แน่ ดูมันนะ เช็ดตัว มีแบบ นั่นด้วยนะอ่ะโอเคงั้นนอนเช็ดนะ ยกปาก ยกปาก ใครดื้อให้แม่วีดวีด ไหนใครดื้อนั่งลงดิใครดื้อ นั่งลงดิใครดื้อ ขอโทษก่อนเลยขอโทษแม่ยังไง ขอโทษแม่ก่อน ขอโทษสิ ขอโทษดีๆไม่ใช่กระโดดใส่กระโดด ขอโทษแม่ดีๆขอโทษดีๆอีกทีหนึ่ง วีดวีดวีดก็ต่อมตูดพาเพลินแตกแม่ก็ต้องทำความสะอาดก้นนานๆน่ะเข้าใจป่ะไม่งั้นกลิ่นปลาเค็มมันก็ทั้งห้องอ่ะ ไปนั่งรอที่ไหนไปนั่งรอที่ไหนนั่งรอดีๆด้วยนั่งรอนั่งรอที่ไหนเข้าไปนั่งรอข้างในก่อน เข้าไปนั่งรอในที่นอนหนู นั่งอยู่ตรงนั้น เออ สวัสดีอีกที ทีหนึ่ง เป็นสาวเป็นนางมาต่อมตูดแตกอะไรบ่อยๆ อ่ะ ช้าๆเดี๋ยวติดคอ อ่ะ อ่ะ โอเค วิวิ นั่นเสียงรถใครดัง โอ้ย ยังยังไม่เลิกเหรอ กำลังจะหาอะไรเอาจะเอาไปเอาปลาก็ไปเอาไม่ต้องจ้องเดี๋ยวลื่นไปไปหยิบน้องปลาส้มไป เอาเอาแล้ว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  กิจกรรมยามเย็นนะ เออ เป็นไงเป็นไง ลุกมา ลุกอึ๊บเร็วลุกไปฉี่กัน อ่ะเร็วสองทุ่มจะครึ่งแล้วมาเร็วป้ารอมาลุกพาเพลินไปฉี่ อึ๊บไปเร็ว เร็ว ไปฉี่นอนตาแป๋วมองเอามาไม่แอร์มันโกกเย็นสบายเหรอจิ๋มอ่ะ เอามาตูดก่อน ไปเอาอะไรลงเอาลงอ่ะไม่ต้องไปเอาลงไปเก็บตุ๊กตาข้างล่างขึ้นมาไปไปเร็วออกมา งั้นหยิบมาเอาตัวไหนเอามา อ่ะงั้นแม่หยิบให้แม่หยิบให้อ่ะ ไป ไปเลยเออ ไปเลย หูจะดีเกินไปแล้ว อืม ไปรอตรงบันไดอย่าตามไป ก็พาเพลินเดินเร็วไม่รอแม่ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม อ่ะไปบอกป้าเปล่าป้าเขากางแขนรอแล้วมา เร็วป้าเขากางแขนรอแล้วเออ
ป้าไปหมดเลยป้า
ป้าป้าขึ้นบ้านไปแล้วอ่ะไป อ่ะ อืม <laughs> อ่ะไปส่งลูกค่ะ ไปเร็ว เออไป อ่ะไป สนใจ สนใจไหมมาลุกมาค่ะ <laughs> เอาไป
อ่ะไม่เปิดประตูจะไปยังไงล่ะไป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 เดี๋ยวป้าขึ้นไปเก็บของก่อน
อืมป้าเก็บของก่อนลูกเก็บของเตรียมหนีฝนก่อนลมแรงมาก ไปเลยเชิญไปเลยค่ะ ไปค่ะ เออ โอเค นะนะ อืม เชิญ ที่หนูเลยไปเร็ว อ่ะขนมค่าใส่เสื้อเอามา อ่ะหยิบมา มา อ่ะไปเที่ยวสุดท้ายแล้ว เที่ยวสุดท้ายของแม่ อ่ะ เอารอที่ที่สิคะไปนั่งรอที่นอนหนูสิคะจะตีโค้งทำไมอ่ะเออคอยคอย อ่ะ อืม อ่ะไปโอเค โอเค นอนนะ ได้เวลานอน <laughs> นอนนะคะเนี่ยนอนนะเออโทรศัพท์มันไม่ชัดเลยอ่ะงงงง อ่ะนอนแล้วอ่ะ นอนดูดิ นี่นี่ป้าอยู่นี่ หาวละ อ่ะโอเค Good night ค่ะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ Good night ค่ะ <laughs> นอนบนหัวแม่ <laughs>